สวัสดีค่ะเพื่อนๆประกอบช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า วันนี้ยี่จะมากินอะไรโอ้ดอกไม้หลุดหัวเนาะ <laughs> แน่วันนี้ยี่ได้ของอร่อยมาเนาะ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่ติดตามยี่เนาะยี่ก็จะติดตามกับเบอร์สุขุสุขคนจ้ะตามสัญญาเนาะยี่ก็จะมา enjoy eating บ่อยๆนะบ่อยๆฟันโอเคแล้วกินได้กินได้ <laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ดอกกระเจียวบานกระเจียวบานเนาะกระเจียวบานที่กทมเนาะพายี่ไปชัยภูมิเนาะ พาไปหน่อยนะพาไปหน่อยเพื่อน วันนี้ยี่จะให้ดอกกระเจียวเป็นนางเอกเนาะดอกกระเจียวกินไหมเพื่อนอร่อยนะยี่จะบอกมันอร่อยมากเนาะมันอร่อยมาก <laughs> กินกับน้ำพริกปลาทูนะจ๊ะ คนข้างห้องเขามาแล้วเนาะเขาจะมาแย่งยี่กินเพื่อนเนาะต้องพูดเบาๆอย่างเขาจะไม่แย่งกินเนาะกินกับน้ำพริกปลาทูซื้อมาเราดูไม่ได้ทำนะซื้อมาไข่ต้มต้มเองเนาะไข่นี้เจ๊จัดให้กินเนาะ <laughs> เจ๊จัดให้ยี่ก็กินนะ ปลาอันนี้ก็ทอดเองเอามาจากพระรามสอง ยังไม่หมดเลยเพื่อนยี่แช่ไว้ในช่องฟิตเนาะฟิตไปเลยฟิตไปเลยเก็บได้หลายวันเนาะนี่เก็บได้นานเนี่ยเอามาล็อตใหม่แล้วมาจากพระรามสองไข่ต้มยางมะตูมมะตูมจะมายางมันจะมายางซะ จะมาตูมมันดันอะไรก็กินไปนะเพื่อนเนาะค่ะแต่ว่าวค่ะแต่ปล่อยลอยอยู่หันละ ยี่จะบอกว่า <laughs> ยี่ลืมหุงข้าวยี่ลืมกดหม้อข้าวเพื่อนยี่ก็ว่าเอายี่ก็ลวกผักเสร็จแล้วทอดปลาเสร็จแล้วทำไมข้าวมันไม่สุกสักที เนาะยี่ก็งงทำไมข้าวมันไม่สุกอยู่เนาะหิวก็หิวเนาะปลาก็ทอดแล้วได้กินปลาทอดยี่ก็หิวข้าวเพื่อน ลวกผักเสร็จยี่ก็ทอดปลาต่อเนาะทำไมข้าวมันไม่สุกสักทีละข้าวไม่สุกไข่ก็ไม่สุกเนาะยี่หุงข้าวข้างล่างแล้วก็นึ่งไข่ข้างบนเนาะน้องเพื่อน2 in 1 เลยทำทีเดียวอยู่เนาะ มันไม่สุกอ่ะยี่ก็ไปแช่ผ้าไว้ผ่านไปชั่วโมงนึงทำไมข้าวไม่เด้งสักทีพอยี่ไปเปิดดูเพื่อนๆจ๋าลืมกดหม้อหุงข้าว <laughs> ยี่อยากบ้าตายเพื่อนหิวก็หิวเนี่ยโอ้ยเนาะ พอไปก็กลืนน้ำลายไปอยากกินอยากกินเนาะนี่ลืมกดหม้อหุงข้าวแล้วเพื่อนกรุณาเช็คหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอะไรกรุณาเช็คให้ดีนะอย่าให้ขี้หลงขี้ลืมเหมือนผีบ้าเนาะยี่ลืมจริงนะ ถ้าตัวไฟโอ๊ยดอกกระเจียวบานเนาะ กินดูสิดอกนี้สวยนะจ๊ะจะบอกให้ สวยนะภาษาสวยได้แต่ได้มาละยี่ได้มาฟรีค่ะ <laughs> ได้มาฟรีนะจ๊ะได้มาฟรีเนาะ หักดังเปาะเลยนะ เปาะไหมล่ะ มันไม่เปาะสิดังอยู่ เพื่อนมันสุกแล้ว เพราะว่าโอ้ยเราก็จะกินแต่ตรงอ่อนมันเนาะ ไม่กินยังไงคะยี่มันกินยังไงคะโอ้มันกินยังไงล่ะคะ นี่อันที่แก่แล้วก็ต้องกินกันเนาะ เอาไปตุ้ยกินเลย หวานมันหอมอ่ะ เพื่อนว่ายี่นะที่หิวเนาะ มันจะกินดอกให้ดูเนาะ กินดอกมันนี่เอาไปลวกแล้วเพื่อนลวกให้มันพอสุกนะเนี่ย ดอกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะแน่ แน่ จะเป็นแบบนี้แหละ นี่กินคนเดียวก็นะจ๊ะบางทีก็จิ้มบ้างบางทีก็ตุยบ้างแล้วแต่อารมณ์เนาะ อร่อยหอมอ่ะ หอมดอกมันนะเพื่อนที่ชอบจังเลยอ่ะ กินผักต้องกินกับมือนะเพื่อนยังไม่ชินอีกเหรอช่องนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะ กินกับปลานิลเนาะปลานิลแดดเดียวของยี่น่ะแน่ กรอบมาก <laughs> นี่ทำไมทอดกรอบจังเลยคะมันเกือบไหม้แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ย หากินยากนะเพื่อนๆมันได้หากินง่ายนะดอกกระเจียวนะ มันจะมีฤดูของมันนะเพื่อน จะเป็นช่วงหน้าฝน มันขนาดมือนี่หรอกแค่นี้นะยี่ลวกหมดเลยเนี่ย ยี่ชอบไง อ่อนมากเลย มาดูเพื่อนๆ พี่รู้แหละว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ชอบกินเอ้ยเขาก็เคยกินเนาะ ใครยังไม่เคยกินกรุณาลองเนาะ กินกับน้ำพริกปลาร้าอร่อยมากนะดอกกระเจียวเนี่ย จริงๆแล้วนี่มีผักเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า อยากให้กระเจียวเป็นนางเอกเนาะ นี่ก็จะกินแต่กระดอกกระเจียวนะ เนี่ย รสชาติเป็นยังไงล่ะคะยี่ อธิบายไม่ถูกอ่ะรู้สึกว่ามันหอมๆเนาะ หอมๆ เหมือนว่าผ่อนคลายผ่อนคลายสดชื่นสดชื่นนะเพื่อนอโรมา ที่อธิบายไม่ถูกอ่ะมันกลิ่นมันหอมหอมหอมแล้วก็ เย็นเย็นเนาะ เหมือนอะไรอ่ะหอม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 เย็นเย็นอ่ะเพื่อนอธิบายไม่ถูกอ่ะ โอ้ยกินไข่เจก่อนเลยมันจะน้อยใจเนาะ ไข่แฝดเพื่อนไข่แฝดกินเข้าไปเนาะ <laughs> แน่ ประสันกินไข่เจก่อนเดี๋ยวมันจะน้อยใจประสัน เดี๋ยวยี่กินหมดจานนึงยี่ก็จะไปเพื่อน <laughs> กินจริงจังเจ้าของบ้านนี้กินจริงจังเนาะกินสัก10 นาทีนะ10 กว่านาทีแล้วก็จะไปเนาะ ดอกกระเจียวไม่ต้องกลัวเรายี่กินหมดนะ กินแล้วก็อร่อยจริงๆจะลืมหน้าลืมหลังอยู่เนาะ ชอบคนจริงๆอย่างชอบคนมีตังค์ จะลืมหน้าลืมหลังกินไปกินมาก็แซ่บอยู่เนาะ ลองอันนั้นนิดอันนี้หน่อยเพื่อน แซ่บจนลืมหน้าลืมหลังโอ้จะสำลัก จะลืมหน้าลืมหลังอร่อยจริงๆชอบกินจริงๆเนาะ ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงชอบกิน <laughs> กินไปก็ร้องเพลงไปเหมือนกัน ไม่กินคนเดียวไปเลยหรอกเนาะไม่กินคนเดียวไปเลยหรอกเนาะว่าสัน แจ่วปลาทูยิ้มได้ทำเองเพราะว่าหาปลาทูไม่เจอเนาะ ทางตลาดเพื่อนไม่มีปลาทูให้ยี่เลยอ่ะ ก็เลยต้องไปซื้อเลยเนาะ มันเรียกว่ายี่ว่ายี่จะทำเองนะ น้ำพริกปลาทูน่ะตอนแรกนะคิดว่าจะทำเอง หาปลาทูไม่มีเนาะ เลยได้ซื้อมา ร้านนี้ก็โอเคเหรอ โอ้ยนี่ทำข้าวหก มันบานนะ กระเจียวบานที่ชัยภูมิมันนะวันนี้มันจะมาบานที่ห้องนี้แหละ โอ้ย นี่ได้มาจากนครพนมนะเพื่อน ได้มาจากนครพนมภาษา นะจ๊ะนะจ๊ะ อร่อยอ่ะ ถ้าเย่ดอกกระเจียวยี่ไม่เอาดอกอะไรนะเพื่อนๆ <laughs> ดอกกระเจียวขาอ่อนเงี้ย พอยี่ได้แบบนี้นะยี่ไม่เอาอะไรแล้วเนาะ <laughs> ไม่เอาผักอะไรแล้วอะ ผักที่ชอบกินนะเพื่อน จะเป็นผักอะไรอ่ะ ผักพื้นบ้านน่ะนะ ผักเม็ก เจอทีไรจะเหมาหมดผักเม็ก แล้วก็อะไรอีกนะ ชะมวง ผักเม็กผักชะมวงที่ชอบกินนะ ผักเม็กผักชะมวงเจอทีไรก็เหมาหมด ดอกกระเจียว แล้วก็ ยอดมะตูมแขก แล้วก็อะไรอีกอ่ะที่เจอปุ๊บต้องซื้อต้องซื้อให้หมดคนเดียว ยอดมะม่วงหิมพานต์ กระถินอ่อนเงี้ยอุ้ยอย่าให้พูดเลยเนาะที่พูดมานี่เป็นผักพื้นบ้านเนาะที่ชอบกินมากเลย เพื่อน ผักเปาะเพื่อนรู้จักไหมผักเปาะที่ใบมันสีเขียวน่ะอันนั้นนี่ก็ชอบนะยิ่งได้กินนานแล้วตั้งแต่มาอยู่ ป่ากทมในเมืองคอนกรีตเนี่ยเนาะ <laughs> ในเมืองคอนกรีตจะเนาะ อยู่มานานแล้วจะเนาะไม่เคยกินเลยผักเปาะ แล้วกินไข่ต้มสักหน่อยอ่ะ ไข่ต้มมะตูมมาดันอะไรกินเข้าไปเนาะ นะจ๊ะ พี่ทำข้าวหกอีกแล้วแหละเพื่อนๆอุ้ยไม่ได้นินทาเนี่ยคนข้างห้องเขาจามเนี่ยนี่ไม่ได้นินทาอะไรเลยเนี่ย อร่อยจัง เพื่อน ยี่ทอดปลานะ ควันตลบอบอวนเนาะ แต่ดีว่า ยังไม่มีใครมานะ ไม่มีใครมานะว่าสัน คือ คนข้างห้องก็ยังไม่กลับมาเนาะที่ทำงานยี่อาจจะอยู่ใกล้กับคนอื่นเนาะ เขาก็ยังไม่มากัน ยี่ก็เลยทอดได้เนาะ <laughs> ทอดได้ นะจ๊ะอร่อยอ่ะ อ่ะ หอมอ่ะ นี่กินจริงจังมากเลยนะ กินหมดถาดนี่จะเนาะ หมดนะไม่ใช่ไม่หมดนะเพื่อน โอ้ยคันจมูกอ่ะ ถ้าจะกินหมดถาดนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะกินไม่หมดนะ อะไรที่ทำมายี่กินหมดนะจ๊ะเนาะกินทั้งวัน เอ้ย นี่กินอะไรก็ไม่รู้เนาะ อะไรอ่ะยี่ อร่อย ชอบมันจะเนาะชอบ เหงาอย่างเอาแค่10 กว่านาทีก็พอเนาะเดี๋ยวเพื่อนพี่ขออนุญาตไปอัดกินต่อนะจ๊ะเนาะอัดกินหมายถึงว่าแอบกินคนเดียว <laughs> นะจ๊ะจ้าจ้าสำหรับวันนี้ขอจบคลิปEnjoy Eating with ยู่ยี่ในเมนู น้ำพริกปลาทูดอกกระเจียวแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ปลานิลทอดแดดเดียวซัมนินเดจักขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามยี่ยี่น้อยก็ติดตามกลับมาสู่ทุกคนจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจึงพ่อกับเมนูต่อไปของยี่ยี่จะกินอะไรนะเราดูกินอะไรก็กินอยู่เนาะกินแบบบ้านๆไม่ต้องเลิศหรูอันอลังการจ้ะเนาะจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ไฟลอยเนาะสิบ่ได้อัดกินอีกต่อโอ้ยยี่วัตีขอบคุณนะคะ